สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BKFOREVER วันนี้เราก็จะมาทำการ Unbox กล่อง กล้องวงจรปิดจากทาง TP-Link นะครับ ในรุ่น tapo C310 นะครับ ก็จะเป็นกล้องวงจรปิด รุ่นที่เป็นตัว Outdoor นะครับ ก็ ตัวของกล้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่จะเป็น Outdoor Security นะครับ เป็น Wi-Fi Camera เนาะ ก็ ตัวนี้จะมีความละเอียดมาให้ที่ 3 เมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็มี Motion Detect and Notification นะครับ แล้วก็ ตัวนี้สามารถต่อสายได้หรือว่าสามารถใช้เป็น Wireless เป็นสัญญาณ Wi-Fi ก็ได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะมีมาตรฐาน IP66 นะครับ ป้องกันน้ำเนาะและฝุ่น waterproof นะครับ ตัวกล้อง ทางด้านข้างนะครับ ก็จะมีบอกสเปคตัวโมเดลอะไรต่างๆมาให้นะครับ เป็นโมเดล tapo C310 นะครับ วิดีโอ ก็จะอยู่ที่ 3 เมกะพิกเซลนะครับ 2304 คูณ 1296 นะครับ รายละเอียดต่างๆก็ ประมาณนี้นะครับ ภายในแพ็กเกจก็จะมีตัว อะแดปเตอร์อะไรตัวประมาณนี้เนาะ ด้านหลัง ก็จะมีบอก รายละเอียดคร่าวๆนะครับ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะบอกรายละเอียด ใน Night Vision นะครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับ ตัว Micro SD card สูงสุดที่ 128 จิกนะครับ เนาะนี่ใส่ด้านใต้แบบนี้นะครับ ก็จะมีตัว สายเชื่อมต่อหรือว่าจะใช้เป็นตัว Wi-Fi ก็ได้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่า ตัวกล้องและ อุปกรณ์ข้างในจะมีเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ตัวนี้ของใหม่นะครับ ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะ เดี๋ยวเรามากรีดแกะซีลกันก่อน เพราะว่าซีลมันนี่แบบ เหนียวมาก น่าจะพอได้ แกะก่อนนะ เดี๋ยวไปตัว ทีนี้ขอแกะไปติดกับกล่อง ตัวนี้ มันเหนียวมากนะครับในตัวซีลนี้ เราจะแกะได้ไหม อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะตัว ขอไปแกะกล่องกันครับ <laughs> นี่นะครับก็ แกะกล่องออกมา ตรงนี้ก็จะเจอกับ Quick Start Guide นะครับ บอกรายละเอียด ว่ามีอะไรบ้างนะครับใช้อะไรในการเชื่อมต่อยังไงบ้างเนาะน่าจะประมาณนี้ หมดละภายในกล่อง ก็จะมีเป็น Quick Start Guide เล่มเต็มมาให้นะครับ เนาะ บอกรายละเอียดต่างๆมีภาษา หลากหลายมากนะครับรวมถึงภาษาไทยด้วยนะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นจุดเมาส์ยึดนะครับ จุดเจาะเนาะ นี่คืออะไร ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็ตัว TP-Link ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวสกรูยึดนะครับ นี่ก็จะเป็นหัวสำหรับ การเข้าสายนะครับกันน้ำเนาะ เก็บไว้ นี่จะเป็นซีล น่าจะซีลสำหรับกันน้ำนะ แต่ไม่แน่ใจว่าใส่ตรงไหนนะครับ หมดละของข้างในก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องแล้วนะ เราไป แกะดู ตัวกล้องกันนะครับ นี่ตัวกล้องก็จะมี สำหรับตัว สายนะขดๆมาอย่างนี้เลย ก่อนนะ จะมีเสาอากาศมาให้ด้วยนะครับ 2 ตัวเนาะ น่าจะเป็นสำหรับการ รับสัญญาณ Wi-Fi เนาะ คิดว่านะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ สามารถเชื่อมต่อสาย แลนได้นะครับ แล้วก็ตัว อันนี้ น่าจะเป็นต่อไฟเข้าเนาะ อันนี้น่าจะเป็น นี่เป็นแลนนะครับ เรายึดแบบนี้ สามารถหมุนยังไงได้บ้าง มีล็อกหมุนให้นะ นี่นะครับ ตัวหน้ากล้อง ด้านใต้นี้สำหรับ ใส่ตัว micro SD card นะครับ ต้อง ทำการขันน็อตด้านใต้ก่อนที่จะใส่เนาะ มีอะไรเนี่ย เขียนว่า reset ด้วย ตรงนี้น่าจะเป็นช่องไม่ลำโพงก็ไมโครโฟนนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ตัว body ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็สำหรับติดตั้ง นอกบ้านเนาะ ก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับกล้อง วงจรปิดเนาะที่จะมาติดก็ เป็นแบรนด์ ที่เรียกว่าแบรนด์ตลาดเลยแหละ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับการ แกะกล่องเจ้าตัว tapo C310 นะครับ ก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ BK Forever เจอกันครับ